เลขาธิการนาโต้กล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่นาโต้สมควรต้อนรับฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการใหญ่นาโต้ได้เดินทางไปเยือนที่กรุงอิสตันบูลของตุรเกียค่ะ และเลขาธิการนาโต้ก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมในงานแถลงข่าวที่อิสตันบูลด้วยนะคะว่าฟินแลนด์และสวีเดนนั้นได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธมิตรแล้ว แม้ว่าในขณะนี้ตุรเกียและฮังการียังเป็นสองชาติสุดท้ายที่ยังไม่ได้ทำการอนุมัติภาคยานุวัตรให้กับทั้งฟินแลนด์และสวีเดน ในช่วงเวลาที่อันตรายในขณะนี้สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือจำเป็นจะต้องเสร็จสิ้นการภาคยานุวัตรเพื่อป้องกันการตัดสินใจใดๆที่ไม่อาจคาดเดาได้จากทางมอสโก นี่ก็คือคำกล่าวทิ้งท้ายของเลขาธิการใหญ่นาโต้นะคะในงานแถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรเกีย ที่กรุงอิสตันบูลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของตุรเกียนั้นก็ได้อ้างนะคะว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายนาโต้แต่อย่างใด เพียงแค่ต้องการให้ทางสวีเดนนั้นปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้ในระยะยาว เกี่ยวกับการที่สวีเดนนั้นต้องเลิกสนับสนุนกลุ่ม PKK แต่อย่างไรก็ตามแล้วนะคะทางตุรเกียนั้นก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าจะทำการอนุมัติภาคยานุวัตรให้กับฟินแลนด์และสวีเดนเมื่อไหร่ค่ะ